รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือรายการเผชิญหน้า FaceTime คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณพิศิษฐ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ออกมา action กดดันทั้งทางกฎหมายและทางสังคม ให้กรมสรรพากรต้องประเมินเรียกเก็บภาษีย้อนหลังจากนักการเมือง อย่างน้อยๆหกสิบ คนด้วยกันในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ด้านหนึ่งนั้นก็ได้รับคำชมมากมายก่ายกองทีเดียว แต่อีกมุมหนึ่งของสังคม เขาก็มีคำถามกับคุณพิสิทธิ์เยอะพอสมควร เอาละครับ ตั้งเกมเพื่อใคร เช็คบิลเฉพาะนักการเมืองยุคไหนอะไรประมาณนั้นนะนะครับ ดังนั้นค่ำคืนนี้ผมจะรวบรวมทุกคำถามจากสังคมมาขอคำตอบจากคุณพิศิษฐ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าสตง.พบกับคุณพิศิษฐ์ครับ สวัสดีครับคุณพิศิษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณดนัยครับ
คำถามแรกต้องถาม
ครับ
ได้ข่าวว่าเดือนหน้าก็จะพ้นตำแหน่งแล้วใช่ไหมครับ
ก็ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นความภูมิใจอันหนึ่งที่ผมทำงานที่สตงมา สามสิบเอ็ด สามสิบแปด ปีของการเป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็อีกสอง
ครับ
ปีของการเป็นผู้ว่าการเศษนี่ครับสองปีเศษนี่ครับ
ครับ ที่จะพ้นตำแหน่งนี่ครบเทอมตามวาระหรือว่าอายุมันเกินหรืออย่างไรครับ
อ๋อครับ เป็นวาระที่ครบอายุ หกสิบห้า ปีครับ
ครับ ครับ ต้องไปเพราะว่าอายุครบ หกสิบห้า นะครับ
ครับ
เหลืออีกเดือนเดียว
ครับ
หลายคนตั้งข้อสังเกต ศาลเจ้านี่เฮี้ยนเหลือเกิน เฮี้ยนทุกวัน เขย่าขวัญใครต่อใครทุกวัน
ครับ
ทำไมอยู่ๆมาเฮี้ยนเอาโค้งสุดท้ายก่อนที่จะพ้นวาระครับ
ครับ จริงๆแล้วก็เป็นตัวตนที่แท้จริงของคนตรวจเงินแผ่นดินคนหนึ่ง ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ก็ต้องเล่นบทอย่างนี้ เพราะว่าหน้าที่ของเราคือต้องรักษาประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับเงินแผ่นดิน
ครับ
ให้กับเงินภาษีของประชาชนครับ
เข้าใจ สาม เดือนสุดท้ายก่อนครบวาระก่อนพ้นตำแหน่ง ดูเฮี้ยนเป็นพิเศษ อะไรเป็นมูลเหตุจูงใจที่ทำให้เฮี้ยนเป็นพิเศษ สาม เดือนสุดท้าย
จริงๆก็ไม่ใช่มีมูลเหตุจูงใจครับ เพราะว่าเป็นนโยบายของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน
ครับ
ผู้ว่าการก็ต้องดำเนินการไปตามนโยบาย
ครับ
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 ไม่ใช่ว่าเป็นนโยบายของฝ่ายการเมืองฝ่ายบ้านเมืองที่ไหน ความจริงก็เป็นนโยบายของสำนักงานนี่เองครับ
ครับ คุณพิศิษฐ์เท้าความอ้างอิงนโยบายของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคตง.ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมจำได้ว่า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
อาจารย์ชัยสิทธราชูธรรมประธานกตง
ครับ
ใช้อำนาจทางการบริหารสั่งผู้ว่าสตงให้ทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี
ครับ
คุณสมหมายภาษีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
และคุณประสงค์ภูลธเนศ
ครับ
อธิบดีกรมสรรพากร
ใช่ครับใช่
ในคำสั่งครั้งนั้นให้ไปประเมินภาษีย้อนหลังไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองนะฮะยังมีคนอีกสองกลุ่มข้าราชการระดับสูง
ครับ
และนักธุรกิจที่ร่ำรวยผิดปกติ
ครับ
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คราวนี้ไม่ใช่คำสั่งทางการบริหาร
ใช่
คราวนี้เป็นมติที่มีผลผูกพันตามกฎหมายเป็นมติของคณะกรรมการกตง
ใช่ครับ ครับ ที่จะตรวจสอบ
สั่งผู้ว่าสตงให้ทำหนังสือถึงอธิบดีกรมสรรพากรอีกครั้ง
ครับ
ต้องไปประเมินเรียกเก็บภาษีย้อนหลังจากบุคคลสามกลุ่มนั้น
ครับ
และฉบับที่สองครั้งที่สองนั้นนะครับให้ค่าโทษอธิบดีด้วยว่าถ้าไม่ทำตามภายในหกสิบวันจะเจอโทษทั้งทางวินัยและทางอาญา
ครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ
เอาละเมื่ออ้างอิงนโยบายของกตงครั้งนั้นนะครับครั้งนั้นก็ให้เช็คบิลสามกลุ่มแต่วันนี้สังคมได้เห็นภาพเช็คบิลแค่คนกลุ่มเดียว
ครับ ครับ
เขาเลยสงสัยว่าเช็คบิลเฉพาะนักการเมืองยุคอภิสิทธิ์ยุคยิ่งลักษณ์เนี่ยจะตั้งเกมให้ใครหรือเปล่า
ครับ ไม่เลยครับ เพราะว่าที่เราพูดถึงเรื่องนักการเมือง หกสิบ คนโดยประมาณนี้เนี่ย ก็เนื่องจากเราต้องการอธิบายให้สังคมเห็นว่าการตรวจสอบเรื่องภาษีหุ้นชินเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เจาะจงนักการเมืองคนใดคนหนึ่งและยังมีนักการเมืองอื่นๆที่เราต้องตรวจสอบ
ครับ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเลยจากสองยุคนี้ไปมันก็พ้นเกณฑ์แล้ว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นสองยุคนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถจะติดตามได้
ครับ
ก็เป็น เป็น เป็นเรื่องของจังหวะเวลาเท่านั้นเองครับ
ครับ
ไม่ได้เจาะจงอย่างอื่น
ครับ ครับกำลังจะบอกว่าขณะที่ไล่บี้ภาษีย้อนหลังหุ้นชินจากคุณทักษิณชินวัตรก็จะแสดงให้สังคมได้เห็นว่าสมดุลนะ
ใช่ครับ
เช็คบิลภาษีย้อนหลังนักการเมืองยุคประชาธิปัตย์ด้วย
ใช่ครับ
กำลังจะบอกอย่างนั้น
ใช่ครับ
เขาก็มีคำถามมันนะครับ
ครับ
ถ้าฉะนั้นทำไมไม่เช็คบิลย้อนหลังไปถึงนักการเมืองยุครัฐบาลคมช
อ๋อ
พลเอกสุริจุลานนท์
ครับครับครับ
ทำไม
ดูเหมือนจะเลยสิบปีไปนะ ครับ มันไกลไปนะครับ ครับ
เลยสิบปี
ครับ ครับ มัน มันก็ไม่มีผลอะไรเลยใช่ครับ
ขาดอายุความ โอเค
ครับ นี่ขนาดยุคนี้ยังใกล้ขาดอายุความเลยครับ
โอเค
ครับ
ย้อนกลับไปที่คำถามเดิมธันวาห้าเจ็ดมกราห้าแปดคณะกรรมการกตงเขาให้คุณพิสิทธิ์เช็คบิลคนสามกลุ่มทำไมเหลือกลุ่มเดียววันนี้
ครับ จริงๆ
อีกสองกลุ่มมันหลุดไปไหน
สองกลุ่มนี้ก็ยังดำเนินการอยู่แล้วก็มีการตรวจสอบ
เหรอฮะ
มีการเดินหน้ากันอยู่ แต่กลุ่มนักการเมืองเราเกรงว่าเรื่องเวลามันจะเป็นปัญหานะครับ
อ่ะ
ก็เลยต้องมีการกระตุ้นเตือนในระยะนี้ด้วย
ถ้าจะมีปัญหาอายุความมันก็มีปัญหาอายุความมันทั้งสามกลุ่มนี่แหละ
ใช่ครับ
เดือนสุดท้ายก่อนครบวาระก่อนพ้นจากตำแหน่งทำไมเลือกเช็คบิลเฉพาะนักการเมืองยัง
อ๋อ
ยังสงสัยอยู่ ยังไม่ชัดเจน
เพราะ ครับความจริงแล้วทุกกลุ่มเนี่ยเราก็ตรวจสอบอยู่เพียงแต่เราไม่ไม่ได้เอามาพูดเพราะว่ามาพูดแล้วมันก็ไม่เชื่อมโยงกับเรื่องภาษีที่กำลังตรวจสอบอยู่เราก็เลยบอกว่าเนี่ยอาชีพหนึ่งที่ตรวจสอบง่ายที่สุดคืออาชีพนักการเมืองเพราะว่าก่อนเข้าตำแหน่งก็ต้องแจ้งทรัพย์สินออกจากตำแหน่งก็ต้องแจ้งหลังออกจากตำแหน่งหนึ่งปีก็ต้องแจ้งเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าทรัพย์สินเพิ่มหรือลด
ฮะ ครับ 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 ครับ
นะครับได้ชัดเจนแต่อาชีพอื่นเนี่ยเรายังต้องไปหาอะไรเช่นฟู่ฟ้านัก
ครับ ครับ
รายได้น้อยแต่รสนิยมสูงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครับอันนี้เราก็มีมีวิธีการสุ่มแต่สุ่มนักการเมืองนี่มันไม่ยากเลยครับเปิดเว็บไซต์ดูในในปปช
ตอนเข้ารับตำแหน่งยื่นบัญชีทรัพย์สินไว้เท่าไหร่
ใช่
พ้นจากตำแหน่งยื่นบัญชีทรัพย์สินไว้เท่าไหร่
ใช่ครับ
พ้นจากตำแหน่งไปหนึ่งปียื่นอีกครั้งเท่าไหร่
ใช่เพิ่มหรือลด
ก็ดูว่าทรัพย์สินมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ลดลงใช่ครับ
และเอาตรงนั้นมาเป็นเกณฑ์ในการ
ครับแล้วเอาเฉพาะคนที่เพิ่มครับแต่เพิ่มเยอะหน่อย
เพิ่มเยอะหน่อยโอเค
อันนั้นนะเอาเฉพาะตอนแรกก็มีขอไปร้อยสิบสามคนแล้วมาตกลงคัดไปคัดมาให้มันเหลือพอสมควรว่าเพิ่มเพิ่มเกินพิเศษหน่อยนึง
หกสิบ โอเค โอเค
ก็เหลือหกสิบคนโดยประมาณนี้
ตรงนี้ผมถามที่มาของตัวเลขหกสิบแน่ๆ
ครับ
อยากรู้เหมือนกันว่ามาอย่างไรรวมถึงตัวเลขหนึ่งร้อยสิบสามมันมาอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ
ครับ
เขา บางคนเขาก็มโนเยอะนะเขามโนว่าเขาสงสัยว่าเขามีคำถามว่า
ครับ
ระยะนี้ นวดนักการเมืองเสียเหลือเกิน กะนวดให้ตัวนิ่ม
โอ้
แล้วก็ต้อนเข้าระบบกันง่ายๆจะช่วยใคร ปฏิบัติการ ลับเฉพาะหรือเปล่า
อ๋อไม่มีแน่นอนเลยครับเพราะว่าเรื่องของการที่เราคัดเลือกรายชื่อเนี่ยเราก็เอาจากรายชื่อของคนที่สุ่มออกมาที่เป็นรายชื่อที่เป็นที่รู้จักแพร่หลายว่าเป็นนักการเมืองที่มีบทบาทสูงนะครับอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ไม่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นต้องพรรคใดพรรคใดพรรคหนึ่ง
ฮะ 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 ครับ ครับ
เสร็จแล้วเราก็มาดูอีกทีว่าหลังจากที่มาตรวจดูแล้วเนี่ยเราวิเคราะห์จากตัวเลขที่เขาให้ไว้กับทางปปชเราเน้นเฉพาะคนที่เพิ่มขึ้นแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่เราเรียกว่ามากถึงมากที่สุดเอาออกมาหกสิบคน
ครับ มากถึงมากที่สุดเอาเท่านี้
ใช่ครับถ้าไม่อยู่ในเกณฑ์นั้นก็ต้องหลุดไป
โอเคโอเค โอเคเอาละครับยืนยันตรงนี้ว่า
ครับ ครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะนวดนักการเมืองให้ตัวนิ่มๆแล้วก็ต้อนเข้าระบบง่ายๆ
ใช่ครับ ใช่
ช่วยใครตั้งเกมทางการเมืองไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยครับแล้วก็ไม่ได้ไปขัดขวางในเรื่องเอ่อปองดองอะไรทั้งนั้นเพราะจะปองดองกันยังไงมันก็ต้องเสียภาษีนะครับ
นวดให้นิ่มจะได้ปองดองง่ายๆไม่ใช่
อ๋อมีไม่ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องปกติครับเป็นอาชีพที่เราจะตรวจสอบได้ไม่ยากแล้วก็อาชีพอื่นเราก็ตรวจไปนะฮะแต่ว่าผลเราอาจจะไม่มีใครถามเราเราก็เลยไม่ได้พูดนะหรือว่าพูดแล้วมันไม่เชื่อมโยงกับเรื่องปัจจุบันที่เรากำลังทำงานอยู่แต่จริงๆทุกอย่างสามกลุ่มนี้ยังตรวจสอบอยู่เราถึงกล้าบอกว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีรายได้ให้กับรัฐเนี่ยหนึ่งหมื่นกว่าล้านจากหน่วยงานที่มีหน้าที่จัดเก็บไม่ว่าจะเป็นสรรพากรสรรพสามิตศุลกากรหรือท้องถิ่นโรงเรือนภาษีป้าย
ครับ อือหือ อือหือ ครับ ครับ
สตงสองปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยจี้ไปให้หน่วยงานเหล่านี้ไปเร่งรัดจัดเก็บเพิ่มได้ถึงหมื่นกว่าล้านเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าจุดนี้ก็อาจจะเป็นที่มาของรายได้อีกสักนิดนึงครับ
ครับ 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 ทีนี้ ในช่วงที่สองผมจะลงไปในเนื้อหาสาระนะครับ
ครับยินดีครับ
ไล่กันตั้งแต่ธันวาห้าเจ็ดมกราห้าแปดเรื่อยเรื่อยมาจนกระทั่งต้นปีห้าเก้า
ครับ
และ ลากมาจนกระทั่งถึงต้นปีหกสิบนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครบวาระในเดือนหน้าแล้วจะไปทำอะไรต่อครับ
เอ่อคือผมก็ถนัดกับเรื่องของการตรวจเงินแผ่นดินมาตลอดชีวิตนะฮะแล้วก็ผมก็เคยเกษียณจากสตงแต่ก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆในการที่จะช่วยดูแลในเรื่องปัญหาในการตรวจเงินแผ่นดิน
ครับ ครับ ครับ
ก็คราวนี้ก็คิดว่าถ้าพักผ่อนสักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะมีส่วนมาเป็นที่ปรึกษาให้เขานะครับเพราะว่าในตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเรายังมีงานให้ดูแลแล้วก็ช่วยกันได้ทำอีกเยอะนะดีกว่าไปนอนเสียเปล่าๆครับ
ครับ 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 ถ้า จะมีการต่ออายุตำแหน่งผู้ว่าสตงก็บนเงื่อนไขเดียวก็คือต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่
ครับ
ไม่มีทางเลย
คือเราก็ไม่ต้องไปคิดเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราจะกำหนดได้ครับ
โอเค ครับ ก็ก็เอาละครับผมจะเบรกตรงนี้ไปก่อนไปเดี๋ยวในช่วงหน้ากลับมาไล่เรียงที่มาของตัวเลขหนึ่งร้อยสิบสามตัวเลข หกสิบ ล่าสุดทราบว่ามีตัวเลขใหม่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประเดี๋ยวกลับมาไล่เรียงกันนะครับ
ครับ
เอาละครับคุณฟังคุณผู้ชม ผมพยายามที่จะระเบิดประเด็นให้ต่างจากที่รับรู้กันนะครับมันมีหลายๆคำถามที่ยังไม่มีคำตอบก็รวบมาขอคำตอบจากคุณพิศิษฐ์ในค่ำคืนนี้เสียเลย พักสักครู่ครับ สนทนากับคุณพิศิษฐ์กันต่อเอาแล้วครับคุณพิศิษฐ์ฮะต่อฮะ
ครับ
ทั้งหมดคุณพิศิษฐ์บอกว่าเป็น action ตามคำสั่งและตามมติของประธานกตงและคณะกรรมการกตง
ครับ
ตั้งแต่เมื่อปลายปีห้าเจ็ดถ้าเช่นนั้นผมย้อนความนิดหนึ่ง
ครับ
ธันวาคมห้าเจ็ด ตอนนั้นอาจารย์ชัยสิทธิ์ประธานกตงมีคำสั่งทางการบริหาร
ครับ
ให้ทำหนังสือถึงนายกอดีตรัฐมนตรีคลังสมัยนั้น
ครับ
อธิบดีสรรพากร ให้ประเมินภาษีย้อนหลังคนสามกลุ่ม
ใช่ครับ
นักการเมืองข้าราชการระดับสูงนักธุรกิจที่ร่ำรวยผิดปกติครั้งนั้นมีมีมีการตอบรับจากท่านนายกจากรัฐมนตรีคลังจากอธิบดีสรรพากรไหมครับสมัยนั้นนะครับ
ก็ในส่วนของฝ่ายบริหารนี่ท่านก็ถือว่าเป็นงานประจำของทางสรรพากรเขานะครับเราเพียงแต่นำเรียนให้ทราบเท่านั้นเองนะครับแต่ฝ่ายสรรพากรเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรตอบมา
ครับ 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 ไม่มี feedback
ครับ
ไม่ได้ตอบรับอะไรกลับมาเลย
ใช่ครับ
จึงเป็นที่มาของการที่ คณะกรรมการกตงต้องออกเป็นมติ
ใช่ครับ
ซึ่งมีผลผูกพันตามกฎหมาย
ใช่ครับ
ให้คุณพิศิษฐ์ทำหนังสือถึงอธิบดีสรรพากรอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นมกราคมห้าแปด
ประมาณนั้นครับ
ค่าโทษด้วย ถ้าคุณไม่ action ภายในหกภายในหกสิบวัน
ครับ
คุณจะเจอทั้งวินัยและทั้งอาญานะ
ครับก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่กฎหมายตรวจแผ่นดินกำหนดแล้วก็จริงๆก็เป็นบทบาทหน้าที่ของข้าราชการทุกคนนะครับที่ต้องไม่ละเว้น
เขาตอบรับไหมเขาตอบรับไหม
ครับก็ยังมีปัญหาที่เราต้องติดตามอยู่ครับเราก็เลย
เขาก็ยังดิ้นไปดิ้นมาเอง
ครับเราก็เลยขอรายชื่อไปแล้วก็
ดิ้นไปดิ้นมาลากไปอีกหนึ่งปี
ใช่ครับ
จนกระทั่งต้นปีห้าเก้า
ครับ
ผ่านไปอีกหนึ่งปีสรรพากรก็ไม่ action
ครับ
ตอนที่เขาไม่ action เขาได้หนังสือตอบได้ทำหนังสือตอบอะไรอย่างไรมาหรือไม่ครับ
<laughs> ก็สำหรับประเด็นหกสิบ
ในช่วงปีห้าแปดเนี่ยนะฮะ
อ่าครับก็คือถ้าเป็นช่วงที่มีหกสิบรายชื่อนะครับ
ยังยังยังฮะก่อนนะ
อ๋อครับก็เราก็เลยเห็นว่ายังไม่ได้มีคำตอบเราก็เลย
เขาก็ไม่ action ดิ
ขอรายขอหลักฐานการยื่นแบบไป
ต้นปีห้าเก้าจึงตัดสินใจทำหนังสือไปอีกฉบับหนึ่ง
ครับ
ไปถึงสรรพากร
ครับ
คราวนี้โฟกัสให้ชัดเลย
ครับ
ขอข้อมูลการเสียภาษีของนักการเมืองยุครัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์
ใช่ครับต้องระบุไป
หนึ่งร้อยสิบสามคน
ต้องระบุไปเพราะว่าถ้าไม่ระบุไปท่านก็คงทำไม่ถูกอีกก็เลยระบุไปครับขอหลักฐานมา
ครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องให้ประเมินภาษีหนึ่งร้อยสิบสามนักการเมือง
ไม่ใช่ครับ
แต่เป็นเรื่องของการขอข้อมูลการเสียภาษีของหนึ่งร้อยสิบสามนักการเมืองสองรัฐบาล
ใช่ครับ
เขาก็ให้มา
ให้มาครับเราก็เอามาตรวจสอบดูเพราะว่าถ้าให้เขาไปประเมินหมดมันก็ต้องมีเหตุมีผลหน่อย
ครับ ครับ
เราก็เลยมาวิเคราะห์ดูว่าเอาเฉพาะคนที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากถึงมากที่สุดเนี่ยคัดมาได้เหลือแค่หกสิบคนนะครับนอกนั้นก็คือถือว่าเพิ่ม พอประมาณเท่านั้นเองไม่ได้เพิ่มอะไรพิเศษครับ
โอเค เมื่อได้ข้อมูลการเสียภาษีเข้ามา ก็ไปร่อนตะแกรง
ครับ
จากหนึ่งร้อยสิบสามหรือหกสิบ เป็นหกสิบที่มีการเพิ่มขึ้นของทรัพย์สินในอัตราที่มากถึงมากที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังพ้นจากตำแหน่งหนึ่งปี
ใช่ครับ
และเอาหกสิบรายชื่อเนี่ยทำเป็นหนังสือเป็นทางการไปที่สรรพากรอีกครั้ง
ครับ
สรรพากรเขาว่าอย่างไรฮะ
แต่ <laughs> ท่านก็ไปถามปปช.ดูว่ารวยเป็นปกติหรือเปล่า
ไอ้ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันปกติหรือผิดปกติ
นะครับ ใช่ครับมีอะไรปกปิดทรัพย์สินอะไรไหมครับ
คำตอบคือ
คำตอบก็บอกว่าไม่ครับ คำตอบจากปปช.ไม่นะครับมาที่สรรพากร
ร่ำรวยเป็นปกติ
ใช่ครับ
ร่ำรวยเป็นปกติ
ครับ
ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเป็นปกติ
ใช่ครับท่านก็เอามาตอบสตง
ก็เอาหนังสือตอบจากปปช.มาตอบสตง.
ครับเราก็เห็นว่าเอ๊ะมันก็คงไม่ใช่นะรวยเป็นปกติก็ต้องก็ต้องมีเรื่องถูกประเมินได้ถ้าเผื่อว่ามีเสียภาษีดูแล้วมันไม่สัมพันธ์กันเราก็เลยเน้นไปใหม่ครับทวงเรื่องเดิม แล้วก็ขอไปใหม่เราดูอีกทีว่าในจำนวนหกสิบเนี่ยมีอีกสิบเอ็ดคนที่ไม่ได้ยื่นแบบบ้างบางคนบางคนก็ยื่นศูนย์ศูนย์บอกไม่มีรายได้ถึงเกณฑ์
อือฮึ
ซึ่งพวกนี้ดูแล้ว
อือฮึ
มันไม่น่าจะเป็นปกติเท่าไหร่เราก็เน้นย้ำออกมาอีกสิบเอ็ดคนแล้วก็ทวงหกสิบคนแต่สิบเอ็ดคนนี้อยู่ในหกสิบครับ
อือฮึ ตอนที่ทำหนังสือระบุพิกัดชัดเจนว่าขอให้ตรวจสอบประเมินภาษี หกสิบคนนั้นนะครับ
หกสิบคน ครับ
ตอนนั้น ประมาณกลางปีห้าเก้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับประมาณช่วงนั้นครับ
กลางกลางปีห้าเก้า ลากมาถึงต้นปีหกสิบก็ไม่ก็ไม่ตอบรับอีก
ใช่ครับเราถึงต้องมาเน้นทวงเรื่อง
คราวนี้ คราวนี้กุมภาพันธ์หกสิบ
ครับ
ใช่ไหมครับทำหนังสือไปอีก
ใช่ครับ ครับ
เข้าใจว่ามีสองประเด็นใช่ไหมครับ
ก็คือประเด็นแรกก็ทวงเรื่อง หกสิบ คน แล้วในจำนวนนั้นบอกเขาด้วยนะใน หกสิบ คนน่ะ มีประมาณ สิบเอ็ด คนเนี้ย ที่มีบางคนไม่ยื่นแบบ บางคนยื่นแบบ ศูนย์ศูนย์ว่าไม่เข้าเกณฑ์นะครับอันนี้
มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษี
ใช่ อันนี้ต้องเรียกมาถามเลยครับว่ามันเพราะอะไร
มันเป็นไปได้อย่างอย่างไร
ใช่ครับ
หนังสือกุมภาหกสิบที่ทำไปถึงกรมสรรพากรสองประเด็นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
ทวงถามว่าการประเมินหกสิบนักการเมืองคืบหน้าไปถึงไหน
ใช่ครับ
ประเด็นที่สองขอโฟกัสไปที่สิบเอ็ดคนไม่ยื่นแบบเสียภาษีประจำปีหรือยื่นแบบแต่ระบุว่ารายได้ไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษี
ฮะ ใช่ครับ
ผิดปกติ
ก็เราดูแล้วมันไม่เป็นปกติเท่าไหร่ ก็เลยต้องให้เขาไปประเมินดูครับ
ที่น่าสนใจคือสิบเอ็ดคน
ใช่ครับ
ไม่ยื่นแบบผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ ก็คือหนึ่งผิดกฎหมาย
หรือยื่นแบบและแต่ระบุว่ารายได้ไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษี
<laughs> ก็ผิดปกตินิดหน่อย
ฟังแล้วน้ำตาไหลเนี่ย
<laughs> ครับ
สิบเอ็ดนักการเมืองนั้นน่ะนะครับ
ครับ
รัฐบาลไหนกี่คนรัฐบาลไหนกี่คน
แหมเสียดายก็
กลมๆกลมๆกลมๆผมไม่ได้ถามถึงชื่อนะ
ครับครับ ครับครับ
ผมถามว่าในสิบเอ็ดเนี่ยอยู่ในช่วงอยู่ในยุครัฐบาลไหนกี่คนอยู่ในยุครัฐบาลไหนกี่คน
คือผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นอารยะขัดขืนหรือเปล่านะ ดูความจริงควรจะต้องมีรายได้แล้วก็ถึงเกณฑ์นะครับ แต่เขาไปยื่นว่าไม่มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ แต่ก็ก็ยังดีนะ ยัง ยังมียื่นบ้างแต่มีบางคนไม่ยื่นเลย
สิบเอ็ดคนเนี่ยพรรคเดียวหรือหลายพรรค
ก็มีปนๆกันหลายพรรคครับ
มีทั้งเพื่อไทยมีทั้งประชาธิปัตย์
แหมอันนี้จำไม่ได้จริงๆ <laughs> นะครับ เพราะว่าถ้าขืนไปจำได้นี่มันก็ทำให้มองว่าเดี๋ยวเราไปเจาะจงเขา จริงๆเจตนาเราไม่สนใจเรื่องพรรคครับ แต่เราสนใจว่าทำไมคุณถึงไปยื่นอย่างนั้นนะครับ ว่ารายได้ไม่เข้าเกณฑ์ ทั้งที่ก็อยู่ในแวดวงวงการ แล้วก็มีทรัพย์สินก็มีเพิ่มขึ้นถึงเกณฑ์ที่เราน่าสนใจอะนะครับ
ในหกสิบคนนั้นที่เราเลือกที่จะจิ้มไปที่หกสิบคนนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าหลังพ้นตำแหน่งหนึ่งปีมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ที่เพิ่มขึ้นนั้นเพิ่มขึ้นในระดับ
ที่เราเห็น
กี่ล้านกี่ล้าน
เออ คือเราถือเกณฑ์อย่างนี้ว่าถ้าเกินจาก ห้า ล้านเนี่ย ในช่วงเวลาห้วงหนึ่งเนี่ย ถ้ากินตำแหน่งกินเงินเดือนขนาดนี้มันก็ต้อง มันก็ต้องเกิน ห้า ล้านถือว่ามากแล้วล่ะ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่า ห้า ล้านถือว่ายัง ยังไม่ ไม่มากนะครับ
ในหกสิบคนก็คือคนที่มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นตั้งแต่ห้าล้านขึ้นไป
ค่าไปถึงสูงที่สุด
ตั้งแต่ห้าล้านขึ้นไป
ครับบางคนก็เป็นร้อย ครับ
บางคนก็เป็นหลักร้อยล้านที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม แล้วก็สักคนหนึ่งมั้งฮะที่เป็นพัน ครับ ครับ
มีอยู่คนหนึ่งเป็นพัน
ครับ
อดีตนายกก็ว่า
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่บังเอิญไม่ใช่ครับจริงๆ
ไม่ใช่เหรอ บังเอิญไม่ใช่
ครับ
บังเอิญอย่าบอกว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังนะ
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่เหมือนกัน
ก็ไม่ใช่อีกเหมือนกัน
ครับ จริงๆครับ แต่ว่าก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่การงานนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ทั้งสองตำแหน่งนั้นครับ
อยู่กระทรวงไหนอะ เอาเหรอฮะ
ครับ แต่ทีนี้ตรงนี้ครับ
เป็น เป็นระดับรัฐมนตรีช่วยหรือเปล่า
อืม ก็ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้น <laughs> นะครับ
ชอช้างหรือเปล่า
โอ้ อันนี้แหมชื่อย่อนี่มันจำยากครับ มันจำไม่ได้ <laughs>
ไม่ใช่ชื่อย่อฮะ ชื่อแรกครับ
อ๋อ
ชอช้างหรือเปล่ารัฐมนตรีช่วยสองกระทรวง
อืม คือช่วยอะช่วยแน่ครับ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าชื่อจริงไง
ไม่มีวาสนา ได้ขึ้นถึงว่าการ แต่หลังพ้นตำแหน่งหนึ่งปี ร่ำรวยเพิ่มขึ้นผิดปกติ
ครับ ก็มีฐานะ
เกือบเกือบพันล้านบาท
ฐานะดีมากครับ
อ่ะโอเคนะครับเอาละครับ รู้ที่มาของหกสิบรายชื่อและมาอย่างไรเราสุ่มอย่างไร
ครับ
สิบเอ็ดรายชื่อโค้งสุดท้ายจริงๆตามหนังสือกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
หกสิบ นะครับ
ครับ
มาอย่างไรก็รู้แล้ว
ครับ
ก่อนครบวาระนี่ศาลเจ้าจะแสดงอภินิหารอะไรดีครับ
คือเราคง
ถ้าสรรพากรเขายังไม่ action
ครับครับ จริงๆ ถ้าไม่มีการ action เนี่ย สรรพากรจะรู้ดีอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเองมีฐานะเป็นเจ้าพนักงานประเมิน แล้วก็มีหน่วยงานที่เห็นว่าการประเมินจัดเก็บเนี่ยยังไม่ครบถ้วนก็อุตส่าห์แนะนำมานะครับ
อือหือ
เผื่อว่าหน่วยงานของเขาเนี่ยจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นผลงานเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คิดว่าจริงๆเราก็มีความคาดหวังว่าคงต้องทำให้อยู่ในอายุความแน่นอน แต่อาจจะช้าบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ต้องรับผิดชอบถ้าเลยเวลา แต่การช้านี่มันเป็นผลร้ายกับตัวคนที่จะต้องเสียภาษีเองนะครับ เพราะระยะเวลามันทำให้เกิดเงินเพิ่ม แล้วก็เกิดเบี้ยปรับตามมา ถ้าเผื่อเกิดไปเรียก แต่ตอนนี้ผมอยากจะถือโอกาสตรงนี้พูดว่าถ้านักการเมืองท่านใดรู้ตัวเองนะครับ ว่าเสียภาษียังไม่ครบด้วยเหตุเข้าใจอะไรผิดเนี่ย ถ้ามาเสียเองโดยที่เขาไม่เรียกประเมินเนี่ยดีที่สุด จะได้ไม่ต้องเสียเบี้ยปรับครับ
ครับ ครับ พ้นตำแหน่งวันที่เท่าไหร่ของเดือนหน้าครับ
เออวันที่สิบครับ วันที่สิบเป็นวันที่ผมมีอายุครบหกสิบห้าปี
สิบเมษายน สิบเมษายน
ใช่ครับ
วันสุดท้าย
ครับ คงไม่มาทำงานแล้ววันที่สิบครับ
อย่างนี้ครับ ขีดเส้นตายให้เวลากรมสรรพากรถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
เออคือเรื่องนี้ให้สืบทอดเป็นเรื่องของการทำงานของผู้ว่าท่านที่ต้องทำต่อไปนะครับ หรือว่าจะเป็นรองที่ขึ้นมารักษาการทำต่อได้ แต่ถ้าเราไปขีดตรงนี้ก็เดี๋ยวกลายเป็นเรื่องปัญหาว่าจะไปขีด เป็นเรื่องการเมืองไปอีกนะครับ เราปล่อยให้เป็นธรรมชาติ แต่เราคุมเวลาไว้ ถ้าการเรียกเก็บประเมินช้า แต่ไม่ขาดอายุความคนที่เป็นนักการเมืองก็เดือดร้อนหน่อยต้องเสียเบี้ยปรับเยอะครับ
กรณีหกสิบนักการเมืองกรณีสิบเอ็ดนักการเมือง
ใช่ครับ
อายุความยังเหลืออีกเยอะใช่ไหมครับ
ก็พอสมควรครับ ถ้าเรานับตั้งแต่ช่วงที่เขาพ้นจากตำแหน่ง สมมติว่าอย่างพ้นไป ช่วงปีห้าเจ็ดนะครับ
ครับครับ
ถ้าช้าไปหนึ่งปีมันก็หมดไปหนึ่งปีเรามีสิทธิ์เรียกประเมินย้อนหลังได้ห้าปี
ครับ ครับ
นะครับมันก็จะเหลือเวลาน้อยเราไม่อยากให้เกิดเรื่องซ้ำกับในอดีตที่ผ่านมาเราต้องมาหาคนรับผิด
ยังมีเวลา โอเค โอเค โอเค
ครับ
ไม่คิดที่จะส่งเรื่องไปที่ปปชถ้าสรรพากรไม่ action ภายในวันที่สิบเมษายนเหรอครับ
อ๋อครับผมคิดว่าถ้าเขายังไม่ทำให้ขาดอายุความเนี่ย
อืม
เราอาจจะบอกว่าเป็นแค่การทำงานที่ล่าช้าโดยไม่มีเหตุผลแต่ยังไม่ถึงขั้นละเว้นละเลยครับ
โอเค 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 ย้ำอีกครั้งนะฮะ
ครับ
action กันขนาดนี้ไม่ได้ช่วยใครนวดนักการเมืองให้นิ่มนะฮะ
อันนี้ยืนยันว่าเป็นเรื่องทำตามหลักเกณฑ์ทำตามนโยบายแล้วก็ทำตามบทบาทหน้าที่ของการที่ต้องรักษาประโยชน์เงินแผ่นดินครับ
โอเค ครับ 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 ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณฮะขอบพระคุณฮะ เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังผมก็รวบรวมทุกคำถามจากคุณผู้ชมจากคุณผู้ฟังและจากสังคมบางส่วน มาหาคำตอบมาขอคำตอบจากคุณพิศิษฐ์ ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าสตงซึ่งกำลังจะพ้นจากตำแหน่งวันที่สิบเมษายนนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ